เท็กซัสอะจริง
Good morning วันนี้เราจะมาดูโชว์รูมเสื้อผ้านะคะ เป็นเหมือนเสื้อผ้าผู้ชายแฟนเราอยากมาก็เลยคิดว่าจะมาถ่าย vlog ให้ดูกัน มันเป็นโชว์รูมนะ
อืมไก่ ชอบมาก
โดนไปหนึ่งตัวนะคะ จริงๆ คือเขาชอบหลายตัวมาก แต่ว่าไหนๆร้านมันก็จะเป็น permanent ตรงนี้แล้วก็เลยซื้อแค่ตัวเดียวก่อน เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วก็ซื้อกางเกงกับเสื้อไปหลายตัวเหมือนกัน นี่ Porter James Sport เดี๋ยวเราจะไปกินโจ๊กชื่อร้านอะไรนะ Silver Break Takeaway มันเป็นเหมือนโจ๊กคล้ายๆโจ๊กที่ไทยเลย แล้วก็มีปาท่องโก๋เป็นร้านเล็กๆ แล้วก็ราคาไม่แพง
ร้านนี้เหมือนเป็นร้านเก่าแก่นะคะ เขาจะขึ้นชื่อเรื่องปาท่องโก๋มากๆ วันนี้เราก็เลยมาทานปาท่องโก๋แล้วก็ทานกับโจ๊กไปด้วย คือเหมือนร้านเนี่ยเขา specialize คือเขาทำปาท่องโก๋แบบสดๆ ใหม่ๆ เลย เป็นร้านที่แฟนเราแล้วก็เราชอบทานมากๆเลย
เป็นโจ๊กไข่เยี่ยวม้า ปัง อร่อยปะ
I wrote a message in my notes that I'm never gonna send to you.
ตอนนี้อยู่ศูนย์รถ Honda นะคะ พอดีเราอยากมาดูรถเล่นๆ
สวยปะ
อยู่กันที่ศูนย์มาสด้า
Insecurities did it all while leaving me in the dark. I try so hard to be what you need. If you
สดชื่นอ่ะ
แบบมันหวานไปแล้วก็แบบสดชื่นกับอาซาอิ
Good morning ค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ซึ่งปกติวันอาทิตย์จะเป็นวันที่เราแบบชิลๆอยู่บ้านมาก plan ของวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะชิลแล้วก็จัดบ้าน เพราะว่าห้องแอบรกนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆ ตอนบ่ายเย็นๆ แบบแก่ๆ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรากับน้องจะออกไปขับรถ เพราะว่าเราอยากฝึกขับรถให้มันเก่งกว่านี้ โอเค breakfast วันนี้เราจะทำเป็น bagel avocado ไข่เหมือนเดิม แล้วก็จะทำ strawberry puree เพิ่มด้วย เพราะว่าเวลาลงคลิปใน TikTok ชอบมีคนถามว่าขวดที่เราใส่สตรอเบอรี่กินกับมัทฉะคืออะไรมันเป็นสตรอเบอรี่ที่เราทำเองนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำเพิ่มด้วย เพราะว่าปกติแฟนจะทำให้ แต่ว่าช่วงนี้เขายุ่งก็เลยเดี๋ยวจะมาทำเอง เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เบเกิลที่ใช้จะชอบเป็นแบรนด์นี้นะคะ คือมันจะมีแบบพาร์เมซานชีสหน่อยๆ ก็รู้สึกว่ามันอร่อยดี
If you're into The finer things well. Maybe we should let this fall apart. 'Cause I feel so stupid for falling for you.
การทำสตรอเบอรี่ puree สำหรับมัทฉะคือง่ายมากๆนะคะ เราแค่หั่นสตรอเบอรี่ทั้งหมดที่เรามี แล้วก็จะเอาไปต้มแล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็เลมอนนิดหน่อยแค่นั้นเองง่ายมากๆ
I should've listened to my friends when they told me not to. They said you're nothing but a one night stand trip to
ตอนนี้เป็นตอนกลางวันแล้วนะคะ คือไม่ได้ทำอะไรตอนเช้าแบบเก็บห้องนี่นะเหนื่อยมาก ตอนนี้นิวซีแลนด์อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ วันนี้มื้อกลางวันเราจะทำเป็นสปาเกตตี้ meatball แฟนเราอะทำทุกอย่างไว้ให้แล้วเราเหมือนแค่ต้องใส่ pan แล้วก็ลวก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 ก็คือชิลมาก นี่นะคะเรามีเส้นของเราอยู่แล้ว แล้วก็เป็นสำหรับ1 portion ก็แค่ใส่เข้าไปเลย ชิลมาก ระหว่างที่เราต้มซอสสปาเกตตี้นะคะ ก็จะมาทำมัทฉะ วันนี้จะทำเป็นมัทฉะกับน้ำมะพร้าว จะบอกว่าจริงๆการดื่มมัทฉะดีมากเลยนะคะ จริงๆคนทำเป็น pure มัทฉะว่าเราอะชอบทานกับน้ำมะพร้าว คืออร่อยมากๆ ใครที่เหมือนยังไม่คุ้นชินกับแบบรสชาติเขียวอะไรเงี้ย ให้มาลองมัทฉะกับน้ำมะพร้าว มันเป็นแบบเข้ามาก คือมัทฉะมันจะมีความเป็นแบบถั่วๆแบบ nutty อย่างเงี้ย แล้วพอผสมกับน้ำมะพร้าวอะมันเข้ากันแบบดีมากๆเลย
If you get too close, then you might understand.
อ้าวแกะไม่ออก
But now my heart's on my sleeve and I'm in too deep. But you're not thinking twice about me. I wrote a message in my notes that I'm never gonna send to you.
นี่นะคะสปาเกตตี้ meatball ของเราอร่อยมากๆ เมื่อวานทานเป็นตอนเย็นแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยติดใจอยากทานเป็นตอนกลางวันอีก
Saying how I feel if you only knew.
It was Lena's idea.
มีแมวใครชอบนอนท่าแปลกๆบ้างไหมคะ อันนี้แมวอ้วนประจำบ้านเรา เขาจะชอบนอนแปลกๆแบบนี้ ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร ท่ามันนอนสบายหรือเปล่า ได้ฤกษ์ลากตัวเองออกมาจากบ้านได้แล้วนะคะ โอ้ย รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่แบบป่วยมากๆ คือวันนี้นะคะ ไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลย เดี๋ยวจะทาลิปนิดหน่อย ก็ลิปมันปากแห้งมาก คือเราอะเป็นคนชอบติดกิ๊บแบบติดแงบอย่างนี้มากไว้ข้างบนเพราะว่าแบบขี้เกียจทำผมใช่ไหมคะแต่ว่าเวลาขับรถหรือว่าเวลานั่งรถอะมันไม่ควรติดเพราะว่าแบบมันจะเกิดอุบัติเหตุได้ โอเค plan วันนี้ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวก่อน ไปซื้อชาไทยอยากทานมาก แล้วก็ไปทานข้าว แล้วเสร็จแล้วเราก็จะแวะซูเปอร์มาร์เก็ตเพราะว่าวันนี้อาหารแมวมันลดราคานะคะ วันนี้นะคะฝนตกตลอดทั้งวันเลย แล้วคือว่าเราอยากจะออกไปเดินมาก พอออกไปเดินปุ๊บฝนตกก็เลยอุ้ยไม่ได้เดินแล้ว ก็เลยออกกำลังกายที่บ้านแทนนะคะ แล้วคือที่นิวซีแลนด์นะคะ อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก อย่างเช่นวันนี้ฝนตกก็พอตกทั้งวันปุ๊บอีกแป๊บแดดออก พอแดดออกแล้วก็ฝนตกอีกมันจะเป็นอย่างนี้วนๆๆๆนะคะ โอเค ถึงแล้วนะคะ ที่นิวซีแลนด์มันจะไม่ค่อยได้มีห้างเหมือนที่ไทยนะคะ แต่ว่ามันจะมีเป็นแบบตามร้านอย่างเงี้ย แล้วก็เดินเดินเดินทีละ shop แต่ว่าวันนี้คิดว่าจะกินร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ จริงๆแถวบ้านเราอะพวกร้านอาหารเอเชียมันไม่ได้แบบดีขนาดนั้น มันก็พอได้อยู่ เดี๋ยวจะลองทานร้านนี้ดูนะคะ แล้วก็ซื้อชาไทยปั่นด้วย โอเค let's go. นี่ได้แล้วนะคะ มันคือชาตรามือนั่นแหละ มันเป็นชาไทยแล้วก็เอามาปั่น มันเป็นของร้านจีนนะคะ แต่ว่ามันอร่อยมาก เพราะว่าเราเป็นคนชอบชาไทยมากๆ แล้วที่เนี้ยไม่ค่อยมีร้านไหนที่ทำชาไทยปั่นเลยนะคะ ก็เลยชอบมากๆร้านนี้ Hey there. Hi, could I please try the Wagyu beef tonkatsu ramen? โอ้ย ฝนตก ฝนตกอีกแล้ว ซูเปอร์มาร์เก็ตวันนี้ที่จะไปคือของ Woolworths เพราะว่ามี special อาหารแมวนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าทางไปมันไปทางไหน ขับจากนี้ไปประมาณน่าจะประมาณ 5 นาทีนะคะ ไม่ไกลมาก แล้วเราก็จะได้กลับบ้านไปพักกันแล้ว จริงๆวันนี้ก็พักมาทั้งวันแล้ว ไม่รู้มันเลี้ยวได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดู โอ้เลี้ยวไม่ได้ ต้องไปวนเอา Oh my god ตอนนี้กลายเป็นว่าฝนตกหนักเลย แต่ว่าดีนะ เรามีร่มคันใหญ่อยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าซูเปอร์กันก่อนนะคะ
In too deep, but you're not thinking twice about me.
โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารให้แมวกินก่อน บ้านเราเลี้ยงแมว4ตัวใช่ไหมคะ เป็นลายสลิด2ตัว แล้วก็ส้มอีก2ตัว แต่ว่าตัวที่เป็นสีส้มอ่ะ เขาจะชอบทานอาหารเร็วมาก แล้วเขาจะอ้วกตลอดเลยเวลากินอาหารเปียก ก็เลยต้องใช้ชามที่มันเป็นแบบ slow eating นะคะ เป็นแบบนี้ เขาบอกว่าแมวจะกินน้ำน้อยนะคะ ดังนั้นผสมกับอาหารบ้าง แต่ว่าแมวของเราตัวหนึ่งที่ชื่อยูสุอ่ะ เขาเป็นแมวที่ชอบดื่มน้ำมาก ก็เลยไม่ค่อยห่วงเรื่องดื่มน้ำ แต่ก่อนนะคะ เราเป็นคนที่กลัวสัตว์มาก แบบสัตว์เลี้ยง แบบกลัวหมาแมวอะไรอย่างเงี้ย แต่พอได้เลี้ยงแมวอ่ะ ก็รู้สึกว่าหมาแมวทุกตัวมันน่ารักไปหมดเลย แล้วเราก็จะโรยท็อปปิ้งด้วยนะคะ อันนี้เป็นของยี่ห้อ Feline Natural เขาบอกว่ามันดีมากๆ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ฮัลโหลครับ กินกินกิน แล้วมาดู2ตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นตัวที่กินเร็วมาก นี่ดูไอ้อ้วน อ้วน
What if it goes wrong? What if it goes right? What if these things I'm saying make you change your mind? I've never been one to cry.